สวัสดีสมาชิกตำรารถทุกท่านด้วยนะครับทางสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่าอีกเช่นเคยนะครับผม ก็มาอยู่ในช่วงนะครับรีวิวขายรถตามสภาพนะครับสำหรับ คันนี้นะครับของสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นคันที่ 4 แล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ ที่ทางสมาชิกนะครับได้ request มานะครับอยากจะดูรถเก๋งนะครับราคา100,000 นะครับมีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจในตอนนี้ นะครับผมก็มาเจอกับตัวนี้เข้าพอดีนะครับแล้วก็เหมาะสมทุกประการนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพนะครับแล้วก็ราคาของเขานะครับแล้วก็คุณภาพของรถด้วยนะครับสำหรับ Toyota Vios นะครับผมตัวนี้จะเป็นปี 0506 นะครับถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ใหม่อยู่ใหม่แบบกึ่งใหม่กึ่งเก่านะครับราคาก็ น่ารักน่าลุ้นเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูเริ่มรีวิวกันก่อนเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะไป ฟังราคานะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับจากที่ลองวนๆก่อนนะครับก็โอเคนะครับเบื้องต้นสีอยู่ในเกณฑ์อยู่ประมาณ 80-90% นะครับก็เป็นสีค่อนข้างเดิมนะครับยังไม่เคยทำสี แน่ๆแล้วนะครับเบื้องต้นที่สังเกตดูนะครับจากที่ลองเดินลูบๆลองเดินเคาะดูนะครับสีค่อนข้างบางมากนะครับอาจจะมีตำหนิพวกรอยขีดข่วนนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่นะครับที่ดูนะครับรอยขีดข่วนของเขาเนี่ยจะไม่มีจุดไหนเลยนะครับที่ถึงเนื้อสีด้านในนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบข่วนผิวธรรมดานะครับแล้วก็เป็นรอยตีนแมว ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าตรงนี้ก็ ไม่น่าจะมีค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับสำหรับการขัดการปัดตรงนี้เนาะ ทางด้านหลังนะครับก็มุมไฟต่างๆนะครับก็โอเคนะครับยึดเกาะดีอาจจะมีไอน้ำหรือว่าหมอกน้ำเม็ดน้ำนะครับ ซึมเข้าไปบ้างนะครับตรงนี้ก็ ไม่ใช่ปัญหาหลักนะครับไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากนักนะครับก็ น่าจะมองข้ามได้นะครับ ด้านหลังนะครับกันชนโอเคนะครับ อยู่ในเกณฑ์สีค่อนข้างใหม่นะครับคันนี้สีเดิมด้วยนะครับเจ้าของน่าจะ ดูแลรักษาเป็นอย่างดีอ้อนะครับมีคนไกด์มาบอกผมนะครับว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นสุภาพสตรีอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับก็ฟังเขามาอีกทีหนึ่งนะครับ สีค่อนข้างเดิมนะครับฟังจากเสียงดูค่อนข้างใหม่ ตรงนี้อ๋อเป็นคราบตัวฟิล์มเคลือบนะครับเริ่มจะแตกแล้วเนาะสำหรับ รถคันนี้นะครับคือจริงๆนะครับนอกจากชั้นสีที่เป็นสีปกติแล้วนะครับพวกรุ่นรถพวกอย่างเงี้ยนะครับเขาจะมีการพ่นแบบ ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านเรียกว่าแลกเกอร์แล้วกันเนาะมีแลกเกอร์เคลือบอีกชั้นหนึ่งซึ่งตัวนี้นะครับแลกเกอร์กำลังจะหลุดแล้วถ้าถึงสีจริงเมื่อไหร่นี่ก็ ถ้าโดนขีดโดนข่วนนี่ก็จะแบบโดนหนักๆจริงๆเลยนะครับก็จะถึงสีในจริงๆเลยนะครับต้องระวังไว้นิดนึง โอเคนะครับ ประตูปิดเปิดสนิทดีนะครับ คอนโซลค่อนข้างใหม่เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ ด้านล่างตัว ลูกยางกันขอบประตูด้านล่างนะครับ หลุดนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหลักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ การันตีครับ รถคันนี้ไม่เคยโดนชนหนักมาเลย แม้แต่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าสีทุกจุดยังใสปิ้ง ทางด้านประตูด้านหลังคนขับ โอเคครับ เหมือนกันนะครับ สีเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ สังเกตดูไหมครับเพื่อนๆว่าสี body ด้านในนะครับ กับตัว body ด้านนอกเขาเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ก็สันนิษฐานได้ง่ายๆนะครับ ว่าไม่เคยทำสี นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นข้อเปรียบเทียบว่าสีเขาไม่ได้ด่างด้วยนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่อนข้างโอเคครับสำหรับคันนี้ ด้านนี้ก็อีกเช่นกันนะครับ ปิดเปิดสนิทดีนะครับ แล้วก็ตะเข็บคิ้วลูกยางต่างๆนะครับ เม็ดเชื่อม เม็ดอาร์ค รวมไปถึงน็อตมาร์กยึดประตูต่างๆนะครับ อยู่ในเกณฑ์ปกติโรงงานเลย ค่อนข้างสวยนะครับ ผมมองว่า โอเคเลยนะครับ สี ตรงนี้โอเคครับ เม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะไม่เคยผ่านการชนมาแน่ๆนะครับ ชนหนักนะฮะไม่เคยโดนแน่ๆนะครับ การันตีได้เลย ทางด้านประตูฝั่งด้านคนขับ ด้านข้างๆคนขับตรงนี้ เบาะเขาเรียกอะไรนะคอนโซลตรงข้างๆเนี่ยมันจะแบบมีรอยข่วนด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงที่เป็นกำมะหยี่นะ ส่วนที่ต้องเป็นกำมะหยี่ก็มีรอยคราบเปื้อนอยู่ประมาณหนึ่งน่าจะเป็นคราบกาแฟเนาะดำๆส่วนรอยขีดข่วนนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันเข้าลึกอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นตำหนิหนึ่งนะครับที่ทำให้แบบสะดุดตานะฮะ แต่ว่าโดยรวมนะครับภายนอกนะครับทั่วไปโอเคเลยนะครับ ทีนี้มาดูด้านภายในบ้างนะครับ คอนโซลกลางโอเคนะครับ ของเดิมครบนะครับ เกียร์ออโต้ เบาะพรมด้านล่างไม่ถึงกับยับมากนะครับ ก็จะมีตรงช่องแอร์นะครับ ช่องหนึ่งนะครับ ที่เฟืองหรือว่าตัวแกนล็อกนะครับ มันแตก สำหรับเจ้า Vios เนี่ย ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ 350-450 นะครับสำหรับช่องแอร์เล็กๆ แค่นั้นนะฮะ ประมาณนั้น ด้านหลังนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังเบาะกำมะหยี่เบาะผ้าของเขาโอเคนะครับ ก็ประมาณ 80% นะครับ ก็ยังมีคราบเปื้อน อยู่บ้างนะครับ บางจุดประปรายนะครับ ก็ต้องมีการต้องมีการฟอกนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายอีกเช่นเคยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ ต้องทำใจนะครับสำหรับ <laughs> ท่านใดที่จะเลือกใช้รถที่เป็นเบาะลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ต้องดูแลรักษาหน่อยนะครับ หรือว่าซื้อมือสองไปเนี่ยก็ต้องไปทำการฟอกทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะครับ ก็โดยปกติแล้วนะครับต้องเป็นอย่างนั้น ทางด้านยางนี่ผม ยางยังเป็นยางเดิมแบบตั้งแต่ปีแบบแรกๆอ่ะผมว่านะฮะเพราะว่ายางรุ่นนี้จริงๆแล้วไม่เห็นแล้วนะครับตามท้องตลาดไม่ค่อยเจอนะครับหรือว่าอาจจะมีนะฮะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมที่เข้าร้านยางบ่อยๆเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นซีรีส์แบบนี้แล้วนะครับ <laughs> ค่อนข้างที่จะเก่าอยู่นะ โอเคนะครับพวกดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับก็ ดูแล้วคาลิปเปอร์ก็ไม่ได้มี ชำรุดนะครับไม่ได้มีคราบสนิมนะครับยังดูดีอยู่นะครับอาจจะมีแค่จานดิสนะครับที่มี เป็นเขาเรียกว่าเป็นคราบสนิมที่มันยังไม่ได้กินลึกลงไปถึงเนื้อเหล็กนะครับก็ถือว่าโอเคครับแสดงว่ารถก็จอดอยู่ประมาณนึงเนาะไม่ได้ขับเลย ช่วงล่างนะครับรถเก๋งจริงๆช่วงล่างไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็ดูแค่ โช้คแล้วก็สปริงด้านหลังนะครับไม่แตกไม่หักไม่งอก็โอเคครับก็ถือว่าผ่านนะฮะเพราะว่ารถเก๋งเนี่ยเขาจะเป็นเครื่องวางหน้าขับหน้าเลยเพลาขับมันก็อยู่ด้านหน้าเลยนะครับก็มาดูตรงช่วงปีกนกนะครับจะให้ความสำคัญตรงนั้นมากกว่า สำหรับคันนี้ก็โอเคครับก็ไม่ได้มีตัวไหนที่บุบสลายอะไรนะครับเพราะว่าลองก้มส่องดูแล้วนะครับก็อยู่ใน สภาพที่พร้อมใช้งานปกติทั่วไปนะครับ ส่วนด้านห้องเครื่องนะครับจากที่ดูนะครับก็ยังเป็น มาร์คเดิมนะครับอยู่ใน จุดของเขาที่ยังควรอยู่นะครับก็ไม่ได้มีการแกะการถอดหรือว่าการชนแต่อย่างใดเนาะ ทางด้านนี้ จุดนี้นะครับอีกหนึ่งจุดสำหรับ รถเก๋งประเภทอย่างเงี้ยนะครับสำคัญมากก็คือลูกยางแท่นเครื่องนะครับ บางคนนี่ตกใจมากนะครับเครื่องมันแบบมีอาการโขกนะครับก็ ตอนแรกคิดว่าเครื่องพังที่ไหนได้มันก็เนี่ยฮะแค่นี้เองลูกยางแท่นเครื่องนะครับตัวหนึ่งก็500กว่าบาทนะครับสำหรับ เครื่อง Vios คันนี้นี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาใช้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับถ้าหาก ซื้อไปใช้หรือว่าซื้อไปขับแล้วเนี่ยถ้ามันมีอาการโค้งๆนะครับก็ให้มาตรวจเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับก็คือลูกยางแท่นเครื่องนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนโดยเร็วจะดีมากนะครับเพื่อไม่ให้อาการมันลุกลามไปมากกว่านี้ ยังไงก็ต้องทำใจนะครับสำหรับไอ้จุดเล็กๆตรงนี้นะครับที่อาจจะต้องเป็นค่าซ่อมหรือว่าค่า maintenance เนื่องจากรถก็มีอายุตั้ง10กว่าปีแล้วนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องราคากันครับ ครับผมก็อีกเช่นเคยนะครับสำหรับราคานะครับก็ต้องขออ้างอิงหรือเปรียบเทียบนะครับกับราคากลางนะครับเพื่อให้เพื่อนๆสมาชิกได้เห็นภาพแล้วก็เพื่อง่ายในการตัดสินใจนะครับหรือว่าการคิดคำนวณนะฮะ สำหรับ Vios นะครับปี 0506 ผมขอแยกจากปี 04 ก่อนเนาะก็คือเอาปี 0506 ก่อนเนี่ย เขาจะอยู่ในเรทราคาใกล้กันมากนะครับ0506นะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆนะครับถ้าแบบสภาพนางฟ้าจัดๆเลยก็140,000 150,000นะครับแต่โดยส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยเกิน150,000เท่าไหร่นะครับก็จะอยู่ในช่วงเรทประมาณนี้นะครับแต่สำหรับเจ้าคันนี้นะครับการันตีไว้ได้เลยนะครับอยู่ที่ราคา 100,000 บวกลบนะครับอาจจะไม่ถึงก็ได้หรืออาจจะเกินเล็กน้อยก็ได้นะครับก็ต้องพูด ต้องพูดเผื่อไว้ก่อนนะครับสำหรับราคาเจ้าคันนี้นะ แต่ว่าเรื่องการจัดไฟแนนซ์นั้นผมการันตีนะครับว่าจัดได้แน่นอนนะครับ 100% นะครับส่วนจะจัดได้เท่าไหร่นั้นก็ต้องอยู่ที่เครดิตของผู้กู้ด้วยนะครับผม ส่วนรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับค่าซ่อมค่า maintenance ต่างๆกับ Vios คันนี้เนี่ยจากที่ผมดูนะครับเอาภายนอกก่อนเลยก็จะมีการปัดสีขัดสีนะครับบางจุดหรือว่า อาจจะทั้งคันนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณนะครับไม่น่าจะนะครับไม่น่าจะเกิน 2,000 บาทนะครับประมาณนี้เนาะส่วนภายในนะครับก็ฟอกเบาะทั้งคันเลยภายในทั้งคันเลยนะครับ ก็ อาการไม่เยอะมากนะครับก็น่าจะมาไม่น่าจะเกิน 1,500 นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณนี้เนาะส่วนเรื่องยางนะครับก็ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับทาง ท่านสมาชิกคนไหนนะครับที่คิดว่าควรจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับหรือว่าจะใช้อีกสักพักหนึ่งก็ยังได้อยู่นะครับเพราะว่าดอกยางนะครับดูแล้วก็ยังมีให้ใช้ได้อีกประมาณหนึ่งเลยนะครับผม สำหรับเจ้าคันนี้นะครับหากเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยได้นะครับกับทางช่องตำรารถนะครับตามเบอร์โทรที่ได้เคยให้ไว้นะครับลองพูดคุยก่อนนะครับสนใจยังไงนะครับติดต่อพูดคุยนะครับนัดวันลองขับได้อะไรได้ปกติทั่วไปเลยนะครับตรงนี้นะฮะถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับยังมีอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ เป็นช่วงรายการรีวิวขายตามสภาพนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ